ในเวลา สิบแปด ชั่วโมงก่อนรีแรง หากแม้ข้าพเจ้าเพลี่ยงพล้ำทำดาวตกระหกระเหินมิอาจเดินขึ้นสู่แรงคอน จากที่โดนเขาดูถูกว่าดาวไก่คงตกระดับเป็นดาวไก่แคระสมองด้วนเป็นแน่ ในศึกแห่งศักดิ์ศรีนี้ข้าพเจ้าจึงตัดอกตัดใจเลือกโมเรนมา roam ถ้าไม่ชนะให้โยนเงินใส่หน้าเลย
อยู่มาตั้งแต่โลกกำเนิดไม่เคยพบเคยเห็นเลย
อีหมาเฒ่าและนั่นฝั่งตรงข้ามมีตัวจับถึงสองตัวแต่เท่าโมเรนจะสามารถฝ่าฟันดาวสุดท้ายไปได้หรือไม่คงมีเพียงสวรรค์เท่านั้นที่รู้ได้เมื่อเริ่มเกมตาเฒ่าก็เดินออกมาณเลนกลางก่อนจะกำชับกับนางหมาไว้ว่า
นางหมาเอ้ยถ้ารำจับใครนะลูกใส่สุดเลย
ฝ่ายนางหมาไม่ขัดอะไรทั้งสิ้นแต่ตาเฒ่าดันเกิดนึกครึ้มอกครึ้มใจฟิกเข้าไปหาบิดรมารดาปู่ย่าตายายอะไรของแกก็มิอาจทราบได้เพื่อนๆต่างตกตะลึงพรึงเพริดในพฤติกรรมอันอัปรีของแกผ่านมากว่า ห้าสิบ วิเศษวิดีโอนี้ไม่มีเนื้อหาสาระอะไรเป็นประโยชน์แม้แต่น้อย เหมือนกับชีวิตของลุงโมเรนผ่านมาหลายปีไม่เคยมีความเก่งเลยแม้แต่น้อยเดียวแกตายอนาถคามืออเลเตอร์ฝ่ายนางหมาผู้กำลังจะสิ้นลมก็ได้สารภาพแด่ทีมก่อนตายว่า
เช็คกี้ฉันเอาหลุดแทงมา
หมู่มัจฉาขาดท้องวารีไม่ได้ฉันใดทีมที่ดีขาด object ไม่ได้ฉันนั้นและแล้วโมเรน roam กับผองเพื่อนก็สามารถครอบครองกระปอมทองได้อย่างงดงามพวกเขากำลังฟาร์มป่าอย่างมีความสุขแต่หารู้ไม่ว่ามีนางสิงโตกระหายเลือดไล่ตามเขาอยู่เบื้องหลังชายชราร่างเตี้ยล่ำถูกไล่ตามโดยสองมือจับเพชฌฆาตนางสิงโตโฉดเดินฝ่าดงกระสุนของตาเฒ่าอย่างไม่เกรงกลัวความตายแต่เดชะบุญที่ตาเฒ่ามีแช่แข็งถือเป็นโชคดีของลุงโมเรนที่แกแก่แล้วแต่ยังเขเกิดเหตุทะเลาะวิวาทระหว่างนางหมากับนางสิงโตนางสิงโตวิ่งหนีแบบสี่คูณร้อยเพราะกลัวอำนาจของโมเรนดามุราผู้พุ่งเข้ามาก็ต้องดับอนาถเพราะอำนาจของโมเรนทั้งฝ่ายเจ้าโอเมนก็กำลังถอดถอนอสังหาริมทรัพย์ของศัตรูอย่างมีความสุขด้านโมเรนก็ยืนหยัดต่อสู้กับครีปป่าโดยไม่สนใจศัตรูที่มาจ่อตรงหน้าแม้แต่น้อยและแล้วแกก็ได้สิ้นชีวิตลงไปอย่างอัปรีและตาเฒ่าก็ได้ตระหนักรู้ในบัดดล ว่าวิถีแห่ง critical ไม่สามารถใช้ได้ในสมรภูมิแห่งนี้ แกจึงเปลี่ยนไปออกแท้งอย่างไม่ลังเลฝ่ายโอเมนก็รื้อถอนไปถึงอสังหาริมทรัพย์ชั้นในของศัตรูเสียแล้วเมื่อเห็นดังนั้นพวกเขาจึงทำการรวมพลหมายจะทำลายเคหสถานของศัตรูให้สิ้นฝ่ายลุงโมเรนก็ไม่เคยเปลี่ยนวิธีการฟิกให้ไม่อัปรีจันไรความพยายามในการทำลายเคหสถานของศัตรูครั้งนี้จึงไม่เป็นผลและนั่นสกูบิดูถูกสังหารลุงโมเรนพยายามเข้าไปแก้แค้นแล้วก็แจกอย่างอัปรีอีกครั้งหนึ่งอุตส่าห์ซื้อเกราะสะท้อนมาแล้วแท้ๆและนั่นโอเมนกำลังถูกศัตรูไล่ล่าลุงโมเรนผู้มีน้ำใจหาญกล้าไม่รอช้าเข้าไปตีลิงเล็กอย่างงดงาม ทุย นางราชสีห์ได้เหลือบไปเห็นกับสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายเต่าอังโลเธอไล่ตามมันอย่างไม่ลดละและในที่สุดเธอก็เข้าไปจับมันด้วยความหิวกระหายจนตายตกไปตามกันสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเจ้าลาวิวกำลังยืนยิงอยู่ในมุมที่ปลอดภัยเหมือนกับเราที่เติมเกมกับ Richman Shop ก็ปลอดภัยเช่นกัน Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม ROV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมยังเติมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
หิวตีนวัยรุ่นเอ้ยอยากจะโดนสักทีก็รอมาแล้วหลายปี
ลุงโมเรนร้องเพลงอย่างหิวกระหายในรถตีนเพราะแกมีเงินซื้อสร้อยเขียวนั่นเองเมื่อแกได้สวมสร้อยเขียวแล้วความหิวกระหายในรสบาทาอันหวานฉ่ำของศัตรูก็เพิ่มขึ้นเป็นอย่างสูงแต่เท่ารอดชีวิตอย่างมหัศจรรย์และกลับไปไล่ตามศัตรูอย่างสง่าผ่าเผยทว่าหากแม้แต่เท่าไม่มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆมันก็ตายไปแล้วไอ้แกโมเรนแทงและผองเพื่อนมายืนจ่อเคหสถานของศัตรูอย่างน่าเกรงขามแต่ทว่าเหตุการณ์สะเทือนขวัญก็ได้เกิดขึ้นโมเรนถูกอารัมจับและนั่น นางหมาโผล่หัวออกมาแล้ว
ไม่ ไอ้ลำจับใครใส่สุดเลยนะลูก
สองขาหน้าของเธอกำลังไล่เวทสั่งตาย ใส่สุดทุกกระบวนท่า ลุงโมเรนเกิดอาการดีดลูกชิ้นตัวเองจึงทำการมุ่งหน้าไปหาอเลสเตอร์หมายจะปลิดชีวิตเขาให้มาลายฝ่ายนางหมาก็เข้ามาช่วยแต่เสียเกราะเกิดช่างน่าสงสารเสียจริงๆเท่าแก่โมเรนกำลังดูลูกน้องตี God Slayer อย่างภูมิใจ และแล้วพวกเขาก็ได้รับ buff God Slayer อย่างงดงามแต่เท่าโมเรนเดินตุ้มๆเตี้ยมๆออกมาจากไข่โดนข้าศึกจับไว้ไปไหนไม่ได้แต่เท่าโมเรนได้ตระหนักว่านี่คงเป็นวาระสุดท้ายของแก จนกระทั่งสีหอกได้โผล่มาเพื่อยืนดูเฉยๆ แล้วก็กลับไป ชายชราร่างตูตาเห็นโจ๊กเกอร์อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากแกไล่ตามเขาราวกับปลาปิรันย่าได้กลิ่นเลือดแกยังคงไล่ตามกลิ่นโจ๊กเกอร์ก่อนจะถูก ulti ยัดหน้าแต่ไม่สะทกสะท้านเพราะอภิมหาเกราะที่ได้ออกมาอย่างงดงาม โมเรนเป็นคนดีศรีอยุธยาแกเดินมาช่วยเมตี buff ฟ้าด้วยสายตาก่อนจะถูกสีหอกล้านไปอย่างชั่วโฉดโถไอ้โจรทมิฬ
ดิจิตอล
เราไม่อาจทราบได้ว่าผีหาตนใดดลใจให้เขาทำอย่างนั้นหรือนั่นอาจเป็นผลข้างเคียงจากการเสพลูกชิ้นหรืออาจเป็นเพราะ แกซื้อเกราะจนครบทุกชิ้น เท่าโมเรนรู้สึกคอแห้งขึ้นมาทันทีเพราะแกเห็นเต่าบิน ลุงโมเรนเอาหน้าไปจ่อกับอาวุธยุทโธปกรณ์ของศัตรูอย่างไร้ความหวาดกลัว แล้วก็ตายหาทันทีแต่ด้วยการเสียสละอันไร้ค่าของลุงโมเรนบัดนี้ทีมได้สิ้นตัวถ่วงลงแล้วและพวกเขาก็ได้ยกทัพบุกเคหสถานของศัตรูอย่างไร้ความปราณีพวกเขาทั้งสี่ชีวิตได้เข้าไปเอาคิวก่อนบ้านทีหลังและแล้วเคหสถานของศัตรู ก็ได้แตกลง ยืนแอคได้อัปรีจริงๆ ตูม ข้าพเจ้า ได้ขึ้นคอน ด้วยฝีมือคนอื่นเสียที <laughs> ตกแล้วครับ รีแรงพอดี